สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะก็พบกับคุณครูหวานนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยเรื่องอาหารดีมีประโยชน์นะคะ และวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับความสำคัญของอาหารค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ คุณครูหวานมีเพลงค่ะ เพลงมีชื่อว่าเพลงอาหารนะคะ ที่จะนำมาให้เด็กๆนะคะ ได้รับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
อาหารมื้อหลัก มีผักมีปลา ผลไม้นานาหน้าตาน่ากิน ข้าวแป้งน้ำตาล หวานอร่อยลิ้น ไขมันวิตามินกินแล้วแข็งแรง อาหารมื้อหลัก มีผักมีปลา ผลไม้นานาหน้าตาน่ากิน ข้าวแป้งน้ำตาล หวานอร่อยลิ้น ไขมันวิตามินกินแล้วแข็งแรง
เด็กๆคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเพลงอาหารค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับอาหารดีมีประโยชน์ใช่ไหมคะเด็กๆคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ เด็กๆคะ นี่ค่ะ รูปภาพข้างๆครูหวานค่ะ เป็นรูปภาพเกี่ยวกับอะไรคะ เป็นรูปภาพเกี่ยวกับการลำดับขั้นตอนนะคะ การเติบโตของมนุษย์นั่นเองค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่วัยทารกนะคะ วัยเรียน วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็วัยผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ มนุษย์เราเนี่ยเติบโตได้อย่างไรคะ เติบโตด้วยเพราะการทานอาหารแล้วก็การได้รับสารอาหารนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ อาหารค่ะก็คือสิ่งที่เรานะคะทานเข้าไปในร่างกายนะคะ โดยไม่มีพิษต่อร่างกายค่ะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะ ล้วนแต่มีความต้องการนะคะ เพื่อที่ให้ร่างกายของเรานะคะ เติบโตแล้วก็แข็งแรงตามวัยนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราไม่ทานอาหารค่ะ เป็นเวลาหลายวันค่ะ เด็กๆจะเป็นยังไงคะ ผอมใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยใช่ไหมคะ ฉะนั้นค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะ อยากมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เติบโตตามวัยนะคะ เด็กๆก็ควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ เด็กๆคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมื่อกี้ที่คุณครูหวานพูดนะคะ เด็กๆได้ฟังกันหรือเปล่าเอ่ย ได้ฟังกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ สารอาหารค่ะก็คือสิ่งที่เรานะคะ รับประทานเข้าไปในร่างกายนะคะ แล้วก็ไม่มีพิษต่อร่างกายเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะ ล้วนแต่มีความต้องการนะคะ เพื่อที่ให้ร่างกายของเรานะคะ แข็งแรงแล้วก็เติบโตตามวัยนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของคุณครูหวานก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ